สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวันหยุดอีสานยุคใหม่มาแล้วนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าครับเกษตรวันหยุดภานุ เสาร์นี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 นะครับ เกษตรวันหยุดภานุกสิพาส้ม เลาะสวนนะครับมื้อนี้กสิพา เวอร์ชันแบบผ้าเลาะธงนะครับเลาะสวนว่า ในสวนเฮาปลูกอย่างแน่นะครับ มื้อนี้ก็ พาส้ม ถั่วฝักยาวนะครับ การปลูกบักถั่วแบบง่ายๆนะครับ สไตล์บ้านๆใส่ ขี้งัวนะครับในการปลูก แปลงนี้ก็น้องโชคเป็นคนปลูกนะครับ ข้างบักถั่วนะครับ ธุรกิจพันล้านนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจพันล้านนะครับ ต้องพันล้านขึ้นไปเด้ <laughs> บักถั่วพันล้านนะครับ ต้องทำร้านให้เขานะครับ มันก็ เป็นปลอดสารนะครับ เฮ็ดแบบผสมผสานแบบง่ายๆนะครับ ปลูกบักบวบบักอื้อนะครับ อยู่น้ำกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในแนว แบบอีสานบ้านเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวพันธุ์น้ำพองนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นบักอื้อครับ บักอื้อสิปลูกอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้บักอื้อ บักอื้อนะครับ ส่วนกำลังขึ้นมานี่คือบักบวบนะครับ บักบวบพันธุ์ยาวนะครับ ปลาเที่ยงนะครับปลาเที่ยงกรมน101นะครับ เอาพันธุ์มาให้นะครับ ก็ขอบคุณปลาเที่ยงนะครับ เดี๋ยวพามาชมโซนทั้งนี้นะครับปลาเที่ยงเป็นคนปลูกเองนะครับ อันนี้เป็นฝีมือ ปลาเที่ยงนะครับเพิ่นเอาพันธุ์บักบวบเหย้ามาให้เพิ่นว่าเหย้าเป็นเม็ด สูงกว่าตู้เย็นนะครับ นี่ปลามายาม เดือนก่อนนะครับปลาก็ได้เอาพันธุ์บักบวบมาให้นะครับ ปลาเที่ยงปาดกรมน101นะครับ เพิ่นมาเยี่ยมชมเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพริกนะครับพริกขังสุ่มนะครับ เป็นหยังค่อยพริกขังสุ่ม พริกขังสุ่มเพราะว่าไก่มักกินนะครับ ก็เลยเอา สุ่มมาขังบักพริกไว้แทนขังไก่นะครับ อันนี้เป็น สูตรใหม่นะครับ <laughs> ปล่อยไก่หากินทั้งนอกเขาเก่าสุ่มมางุ่มไว้นะครับ อันนี้เป็นพริกนะครับ พืชผัก สวนผสมนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งแนวหัวนะครับ แนวหัวเขาก็ใส่ประโยชน์สูงสุดนะครับ เป็นแนวรั้วกินได้นะครับ ก็เป็นบักบวบนะครับ บักบวบพันยาวจากปลาเที่ยง คือเก่านะครับ ก็สิมีคานะครับคาใหญ่นะครับ มีคาใหญ่ตะไคร่นะครับ ตะไคร่ บักบวบเฮาก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ เริ่มได้เก็บกินแล้ว อันนี้เป็นโซน ทางเข้าสวนนะครับ บักเขือก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับเห็นไหมครับ เขือก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วเป็นผักปลอดสารพิษนะครับเฮาจะใส่ ขี้งัวนะครับขี้งัวกับ ฟางนะครับ บักเขือก็ได้กินแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนโซนข้างหน้าเขาก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำ สุพรรณบุรี 50 นะครับ แล้วก็ปลูก ปลูกบักเขือนะครับแซมไปนะครับ ใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ปลูกทุกอย่างที่เรากินมักกินนะครับ บ่ต้องไปตลาดนะครับย่างเข้ามาในสวนได้ มีแนวกินหมดซุแนวนะครับ อยากกินตำบักทั่วก็มีนะครับ เฮาก็มีบักทั่วบักกอกมี บักเขือเทศนะครับ ส่วนโซนนี่ก็จะเป็น กำลังปลูกใหม่นี่ก็คือโหระพานะครับโหระพาผักอีตู กะเพราโหระพาผักอีตูนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ แบบผสมผสานนะครับ เกษตร ต้องหลากหลายนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนหอยเชอรี่สีทองของเฮานะครับ แล้วก็กุ้งฝอยหอยขมนะครับ ก็จะอยู่ในร่องน้ำนะครับ มีบักพร้าวนะครับบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์ก้นจีบบ้านแพ้วนะครับ ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วนะครับเฮาปลูก 3 ปีนะครับ มื้อนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ พี่น้อง FC ทางกรุงเทพนะครับก็ เกษตรวันหยุดภานุก็เว้าภาษาอีสานสักหน่อยนะครับพาเลาะสวนนะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ สวนเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ด ตามเฮามีเวลานะครับ ใช้ชีวิตเกษตรวันหยุดครับผม อย่าเพิ่งรอเกษียณ ราชการค่อยมาเฮ็ดนะครับ มันสิบ่ทันนะครับเฮาเฮ็ดถิ่มไว้นะครับ เกษียณราชการแล้วก็ มานั่งชมสวนจะดีที่สุดนะครับ ส่วนร่องนี่ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วครับมื้อวานนี่ก็คือเฮ็ด เตรียมเฮ็ดหน่อไม้ออกนอกฤดูนะครับ เป็นหน่อไม้กินสดนะครับ ร่องแถวเฮาก็จะเป็น อ้อยเคี้ยวสดนะครับ เป็นอ้อยมะลิชาร์ดนะครับ ร่องน้ำเฮาก็มีซุแนวนะครับ มื้อนี้ก็ สวยแล้วนะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เกษตร มีเวลาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจงานเกษตรนะครับ เฮ็ดซุมื้อเฮาก็สิ สำเร็จไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ